สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel วันนี้วันที่หกมีนาคมสองห้าหกแปดค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของวันที่เจ็ดนะคะ คุณผู้ชมลาวพัฒนาวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์นี้ค่ะ มีลาวพัฒนาของอ่าหนุ่มภูพาน แล้วก็ของเซียนหนองหานปู่คำชน เซียนอุดรลงไปแล้วเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมของแอดจินแล้วก็ของยายนางตำลาวไปกับเซียนอุดรเนาะค่ะเนาะยายนางตำลาวไปกับเซียนอุดรแล้วก็ไอ้ปู่คำชนบินเดี่ยวเลยค่ะ คุณผู้ชมจินตนาลงไปให้ก่อนแล้วค่ะ แล้วก็ของอ่าของของหนุ่มภูพานค่ะ หนุ่มภูพานก็ลงคู่กับแอดจินค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชมไปด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ ลงไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชม แต่ของเซียนหนองหานนะเซียนหนองหานก็ลงไปแล้วค่ะ ของพอเซียนเพ่งนี่พอเซียนเพ่งพระท่านเนี่ยอ่าให้มาค่ะ คุณผู้ชมสำหรับ เอฟ เอฟ ซี ที่ติดตามของพอเซียนเพ่งค่ะ เพิ่นท่านได้ให้มาค่ะ มือนี้ก็ท่านได้ให้เห็นท่านได้เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะอ่ารอไปจังหน่อยค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเพิ่นยังบ่ให้มาแปลว่าเพิ่นยังบ่พร้อมนะคะ เพราะว่าเพิ่นอาจสิบ่พร้อมเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็บ่พร้อมค่ะ ในการเดินทางค่ะเพิ่นอาจสิเมื่อยสิหยังเนาะค่ะเนาะจินตนาก็เลยลงแต่ผู้ที่เพิ่นให้มาก่อนแค่นี้ค่ะ คลิปนี้ค่ะ เป็นลาวพัฒนาของลุงส่ง แล้วก็ปู่โคราชนะคะ ปู่โคราชกับลุงส่งมาด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมประกบคู่กันนะคะ ส่วนของปู่โคราชค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหกศูนย์นะคะ ไปหกศูนย์ค่ะ แล้วก็ของลุงส่งตัววิ่งค่ะ เข้าตัววิ่งค่ะ คุณผู้ชมเข้าที่หนึ่งหนึ่งตัววิ่งเนาะเพิ่นเข้าเลขวิ่งเลขวิ่งของลุงส่งเดินดีเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชม หลุดก็แค่งวดเดียว ถ้าบ่เข้าเลยก็คือ หลุดงวดเดียวนอกนั้นก็เข้าเหมือนเดิมค่ะ ของลุงส่ง เอาจินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อคุณผู้ชมที่เขามาติดตามเขามาเบิงแนวทางทั้งช่องจินตนา Channel นะคะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนจงมีความสุขในการเบิงแนวทางนะคะเนาะเป็นแนวทางจากการคำนวณค่ะ มีบางที่เข้าเข้าหลุดหลุดนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาจินตนาก็เอามาฝากคุณผู้ชมคือเก่าค่ะ เป็นแนวทางการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มื้อนี้วันพระค่ะ คุณผู้ชมจินตนาท่านได้เอา เป็น ขันห้าขึ้นหิ้งพระเลย บ่ได้สวดมนต์มาโดนแล้วค่ะ คุณผู้ชมจักยากหยัง มีแต่เฮ็ดดอกไม้ขึ้นหิ้งแล้วก็แล้วดีบ่ดีดอกไม้ก็บ่ได้เฮ็ดเองเนาะค่ะอ่า ไปซื้อมาสิแหมคะ มื้อนี้ก็เลยเอ้าไปสวนมา ไปจ้างเพิ่นไถที่ ไถอั่นดินนะคะ ไถหญ้าออกจากดินเอ้ยไม่ใช่ ไอ้เปิดหญ้าไหมคะเพิ่นเอิ้นเปิดหญ้าบ่ที่ว่า อั่น ไถแต่หน้าดินน่ะแหมคะ ว่าหญ้ามันหลายมันรกแรงเนาะค่ะจินตนาก็เลยเอาไปใกล้บ้านน้องสาวแล้วบ้านน้องอยู่ใกล้ๆกันค่ะก็เลย ไปตัดเอาใบกล้วยมาเนาะ แล้วมาเฮ็ดบายศรีค่ะ พอบ่ได้ซื้อค่ะคุณผู้ชมอันไหนเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ด ค่ะอัน อันดอกอันนี้ พลาสติกนี่ก็ถูกๆค่ะซื้อยี่สิบบาทก็ได้ตั้งหลายอันเนาะค่ะนี่อันนี้ นะคะ ยี่สิบบาทได้ตั้งได้ใช้ตั้งหลายอัน มันก็คุ้มอยู่ค่ะ ตนาก็เลยมานั่งเฮ็ดเนาะค่ะคุณผู้ชม อ่ะเบิ่งค่ะเยอะเลย ค่ะแนวทางของลุงส่งค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาเขาเลขเลขวิ่งเนาะคะสำหรับผู้ใดวิ่งมักวิ่งเนาะค่ะมาราธอน นะคะก็จะได้เหงื่อได้กำลังเนาะค่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบวิ่งนะคะคุณผู้ชมไปตามตัวตรงๆอ่ะยากอยู่ค่ะ ออกกำลังกายนี่มันต้องวิ่งนำค่ะคุณผู้ชมมันค่อยถึง อ่าเหงื่อออกเนาะค่ะ ถ้าบ่ซั้นก็สิบ่เมื่อยเออก็สิเมื่อยซื่อๆเนาะ จินตนาเมื่อยซื่อๆค่ะคุณผู้ชม อัน ไล่ไปไล่ไปเนาะค่ะ มีอันเก้าแปดหกแปด ว่าซั่นเก้าแปดหกแปดเก้าหกนะคะเก้าเก้ามีสองคู่เก้าแปดกับเก้าหก หกมีสองคู่หกแปดกับหกศูนย์จินตนาตัดหกศูนย์ออกค่ะคุณผู้ชม เอานั่งเฮ็ดคักๆจังไดจังว่าตัดทิ้งเนาะ เงือบซาค่ะ มาตามใหม่ค่ะคุณผู้ชม ยังมีวันใหม่เสมอสำหรับคนที่มีความหวังเนาะค่ะ ความหวังของเรายังไม่สิ้นสุดจังใดกะ อ่ายังมีมาเหมือนเดิมนะคะ ไปนำกันค่ะคุณผู้ชม ขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับจินตนา นะคะจะพยายามลงคลิปบ่อยๆค่ะคุณผู้ชม ลงห่างๆจินตนาที่ผ่านมาฝ่าวเพราะว่าไปแต่น้ำหมู่ค่ะ มีหมู่มาฮับบ้างนี่ก็เอิ่นกันอยู่ค่ะคุณผู้ชมเขาเอามาปางมาขาย เอามาปางมาขายมาอันเอาไปขายเด้อว่าซั่นโอ้ยบ่มีเวลาค่ะ อยากเฮ็ดเบิดทุกอย่างเนาะกะการค้าขาย เขาจะเป็นทุนให้เราไปเอามาขายเอากำไรว่าซั่นก็ก็บ่มีคือคงจะไม่ใช่แหละเนาะ เขาลงทุนเราไปเอามาขายเนี่ยแล้วกำไรก็จะเป็นของเราก็เกรงใจกันเนาะค่ะ ก็เลยปล่อยให้เขาขายไปซะ ก็เลยมีเวลาลงแนวทางค่ะคุณผู้ชมบ่ได้ไปไสก็คือ มันก็มีข้อดีแบบนี้เนาะ เราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะคะ แล้วก็ลงแนวทางอ่าสม่ำเสมอเนาะค่ะที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนพฤษภาปีที่แล้วค่ะ แล่นนำกันค่ะคุณผู้ชมไปไหนๆด้วยกัน จนฮอดณ วันนี้นะคะเดือนนี้ว่าท่านได้เดือนนี้ว่าต้องไปนำกันว่าวันที่สามที่สองที่สามอะ เอาค่ะ ครบพอดีค่ะอันนี้นะคะเป็น ยี่สิบอัน อ่าอันนี้ก็ได้ สามอัน ได้สี่ได้หนึ่งอันหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ห้าได้ปีกหนึ่ง ขาดอีกห้าอัน ค่ะคุณผู้ชมกะเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะที่จินตนาจะเข็ดหยัง <laughs> เอาไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ของงวดวันที่ ห้าธันวาเอ้ยห้ามีนาคมสองห้าหกแปดที่ผ่านมาค่ะลาวพัฒนาของปู่โคราชค่ะ ปู่โคราชวิ่งศูนย์และหนึ่งมาทั้งศูนย์ตัวนี้โอ้จินตนาขึ้นไปวงอันเดียว มาทั้งสองตัวเลยค่ะคุณผู้ชมตัววินเนี่ยไอยตัววิ่งลูดเนี่ยค่ะตัววิ่งตัววิ่ง มาทั้งบนและล่างเลยนะคะศูนย์และหนึ่งค่ะหนึ่งก็มาล่าง หนึ่งล่างไปล่างไปบนนะคะ ของปู่โคราชค่ะ จับคู่ค่ะหกศูนย์ตรงๆค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าสองหนึ่งไม่มีเนาะมีหกศูนย์เท่านั้นนะคะ มาเบิ่งใหม่ค่ะคุณผู้ชมของวันที่ อันนี้ของวันที่เจ็ดนะคะ แต่น่าอยากนอนได้เป็นนั่น นอนบ่หลับไหมคะ มันก็ได้เป็นเป๋อๆจักหน่อยหนึ่งเออเออลืมลืมหลงหลง ค่ะคุณผู้ชม ปู่โคราชวันนี้นะคะวันที่เจ็ดมีนาคมสองห้าหกแปดนี้ค่ะวันศุกร์วิ่งเจ็ดและแปดบนล่างค่ะแล้วก็จับคู่มีทั้งหมดเก้าคู่ค่ะคุณผู้ชมหนาตาหน่อยนึงเพราะว่าเลขอยู่สูงเนาะค่ะเกินห้าขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมทั้งหมดเลยนะคะ ติดศูนย์อยู่สามคู่ เพิ่นให้เน้นเจ็ดค่ะคุณผู้ชม เน้นที่เจ็ดนะคะ เจ็ดเป็นตัวเน้น แล้วก็แปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะที่เพิ่นเน้น อ่าคู่ประเน้นมีแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดแปดเก้าเก้าเก้าและก็ศูนย์เก้าค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาไว้เบิ่งอ่า ค่ะเธอลืมเนาะเพราะว่าจินตนาสิลงก่อนนะคะก่อนวันออกหนึ่งวันปกติจะลงมือที่ลาวพัฒนาออกเลยนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นจินตนาจะไปธุระค่ะคุณผู้ชมก็เลยฝ่าวลงในมือนี้นำก็เป็นโอกาสดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าจะพาแม่เพิ่นไปหาหมอค่ะ ค่ะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมกราบขอบพระคุณปู่โคราชมากๆค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมดูของลุงส่งงวดที่ผ่านมาค่ะ ลุงส่ง ให้แนวทางลาวพัฒนาที่ผ่านมาหนึ่งและสี่ค่ะคุณผู้ชม หนึ่งและสี่อ่าไปเข่าอยู่หนึ่งนะคะหนึ่งก็คือสองหนึ่งล่างค่ะจับคู่บ่เข่าค่ะคุณผู้ชมสองหนึ่งหนึ่งหกศูนย์เนาะค่ะผลออกเนาะมาตามเบิ่งมือนี้ค่ะคุณผู้ชม เข้าตัววิ่งนะคะเลขวิ่งของลุงทรงบ่หลุดค่ะคุณผู้ชม หลุดยากอยู่เลขวิ่งอ่าแน่งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ให้มาสี่ตัวซะด้วยนะคะปกติสี่ตัวเพิ่นจะบ่ทันบ่ให้มาดนแล้วเนาะค่ะแต่ปีใหม่มานี่เพิ่นให้ อ่าเดือนมกราเพิ่นให้มาอยู่ นิดหน่อยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จากนี้มาเดือนกุมภาสี่ตัวไม่ให้มาเลยมีหน้าหายมากค่ะคุณผู้ชมงวดนี้วันที่เจ็ดค่ะลุงส่งวิ่งหนึ่งกับแปดอีกค่ะคุณผู้ชมหนึ่งมาเหมือนเดิมอีกค่ะหนึ่งมีห้าหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะไปกลับด้วยค่ะบนล่างด้วยนะคะแล้วก็แปดก็มีแปดสอง แปดหก แปดเจ็ดค่ะหกคู่ค่ะคุณผู้ชมรวมๆกันหกคู่ไปกลับบนล่างค่ะ แล้วก็สามตัวมีเจ็ดห้าหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดค่ะสามตัว สองหางค่ะคุณผู้ชม ส่วนสี่ตัวชุดสี่ตัวมีสองค่ะคุณผู้ชมมีสองชุด แปดเจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็แปดสองหนึ่งเจ็ดค่ะเอาลาวพัฒนาของลุงส่งแล้วก็ปู่โคราชณวันที่เจ็ดนี้ค่ะคุณผู้ชมขอให้คุณผู้ชมที่เข้ามาเห็นแนวทางนะคะให้มีความสุขในการดูให้เพลิดเพลินในการดูนะคะไปเที่ยวลาวให้สนุกให้ม่วนให้มีเฮฮาให้ได้เฮได้ฮ่านะคะคุณผู้ชมขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับจินตนาเสมอมาเป็นน่ารักทุกคนเนาะค่ะ เอฟ ซี ในช่องจินตนา Channel ขอขอบคุณค่ะ